คามเจ้าพ่อหลักเมืองสารคามเอาหลวงชื่อลือนามศักดิ์สิทธิ์ฤทธาขจัดโลกาพยันตราย สารคามงามใจงามนาสารคามงามใจงามนาตะกาศิลาหูกันทุกไปนักศึกษาไปถึงไกลและไกลและไกลผู้แลไกลและไกลผู้ไรเขาแม่นลังโฮมอุดมศึกษากมีไว้อุดมศึกษากมีไว้มหาวิทยาลัยละมีไว้หลายบอนเป็นตาวันตอนปัญญาหมุนเบิกฟ้าเบิกฟ้าเด้อเบิกฟ้าเบิกฟ้าสิพาเจ้ากะแม่นเที่ยวชม อุดมปูป่าเอาลีอยู่ทางนี้ก็มีติ อุดมปูป่าหน้าน้ำอุดมปูป่าหน้าน้ำสาวสาลาคำไม่ใจดีเด้อแม่สมเป็นเมื่อละความสุขแท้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 ผู้แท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 ้ไปแวะเยี่ยมกะแม่นเที่ยวหาดอกนานี่นากะแฟนนั่งนี่นานี่นากะแฟนนั่งนี่นาไปไปไปมาให้เชิญเยี่ยมไปสารคามไปเชิญเยี่ยม
สวดสวดให้สาวสงบเนี่ยพี่น้องโอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนคันได้ล่ำใส่รุ่นนี้เราอุ่นใจโหลดหมอลำมาพี่ไส้เนี่ยมักตะรุ่นนี่ละพ่อตะพะเขาก็หารุ่นเก่าๆรุ่นขังๆดอก สาวสำนอยบ่ปันใดดอกซุ้มเมื่อเนี่ย แมนบ่ครับ <laughs> เอ้ยเอาตามวาระตามอายุเวลาเนาะสืบใบน้ำเพลิน คันห้องบ่สืบใบมันก็สิสูญไป อยู่เลาะตู้คำพี่นี่มันดี ครับ คันเจ้าภาพบ่ให้โอกาสกับบ่แม่นแนวอีกละมื้อนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพและพี่น้องน้องไส้เฮาที่ให้โอกาสหมอลำวัยรุ่นมาสืบสาน อันใดเฮา อยากฟ้อนสาวเหล่เดี๋ยวสิจัดให้ไปเอาแค้นมาลำซะก่อนบักละ สาวเหล่สาวแม่ห้างแก่จังค่อยเอาเด้อเดี๋ยวสิจัดให้มื้อนี้ แต่ว่าให้ลำปลาลบไว้จังน้อยซะก่อนสิยาวให้ฟ้อนอยู่ครับผม บ่ลำคักๆโลดดอกกสิแกมไปน้ำบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์เนาะพอเนาะให้สมว่าเป็นหมอลำ เอาละฮะนี่เพิ่นว่าบ้านด้วยบ้านบ้านขอนเมืองห้อม ตามผมซ่อมมาโดนว่าบ้านคนกำลังดีพ่อใหญ่สากำลังมีแม่ใหญ่สีกำลังรวย พอคนช่วยมีหลายการค้าขายความเจริญ หนทางเดินพัฒนาการศึกษาความสูงไปกับมุ่งหาผล คนทุกข์บ่หอนดีคนมีบ่หอนให้ไผอยากได้ให้เฮ็ดเอาทำเอาเด้อพอเด้อ ไผอยากติดคุกให้เจ้าไปเป็นโจร ท่านไผอยากเงินดุลให้รักษาความสะอาดผู้ฉลาดให้เข้าวัดฟังธรรม ขอโทษเด้อผู้ที่มาฟังลำมันนี้บ่แม่นบอกแม่นสอนตักเตือนกันมันเป็นของธรรมดาปะมาทูมาจุโนปะทังผู้มาฟังจำเมา ถ้าว่าเราทำดีมีศีลธรรมประจำใจจะเหตุใดทำใดมันคอยจันเลน ไปเรื่อยเลยไปเรื่อยเลย หน้าห้านหน้าเวทีสมนังเทียงที่รีปานคนสิถือเลขงวดสิมาแทนอ ผู้ฟัง เอาละนี่จังมาถูกหมื่นนี่ว่าลำเก่งพ่อไปถูกหมื่นนี่ว่าลำเก่งพ่อไปเจ้านั้นแล้วสิมาก่อนใดคุณลุงเต่าพอมีก่อนแตนก่อนต่อก่อนคุมก่อนขืนมีนั่นแล้วมีก่อนย่างก่อนเดินผู้ชมดงชมเหล่าก่อนชมแล่นชมเต่าชมไม่ชมผู้ก่อนชมนกชมหนูชมควายชมสางก่อนผมมีหลายอย่างชมโคกชมก่อนชมวัตถุอาพรป่าแพ้สินนุ่งลำแตนนี่หอดหุ่งกับบ่ว่าขึ้นหลังเจ้านั้นแล้วสิมาก่อนไหลยังนี่บ่ยึดบ่อยากเต็มอยู่ซบกับปากตังหมื่นตังพันตังหมื่นตังพันก่อนประวัติเบียงจัดพระเจ้าสีไวยรวยก่อนนั้นเลวกระเหม็นกับช่วยสังฆะคู่กันนี่ก็ได้คือกันผู้ลำสีน้องแดงอาจารย์ผมเพิ่นแต่งให้แล้วพอแห้งเรื่องนางไอพาแดงน้องหันนี่ก็ได้บอนนาคเอานางไอกินเท่าพังขี้เรื่องวันนาคาดีทางทำหรือลูกสิเป็นปาตีโมกสวดพระจำศีลสิเป็นบุญละกฐินคนเฮาเผยแผ่ก่อนนี้ได้ตั้งแต่ปีก่อนปีไก่ได้หอดมูลกาใจสนน้ำสมอาดได้หอดประวัติศาสตร์เขตทินดินแดนเรื่องขุนสร้างขุนแผนนาลิ้นนีลาดพายุหอปราสาทเท่าทีปายุบ่ได้มาอวดโตสัทธายาพอเจ้ากะสิลำใดพงวาดมาถือพงวาดสินใช้เดินดงขามดอยแห่งมวนผมลำเป็นหลายส่วนวาดกองวาดกองวาดนานนาได้หลายทำนองเทงพงเทงพงเอาจนลืมผ่านนุ่งหลงแลนตนหนีทุกเมือนนี่ลำดีละบ่คือแต่เก่าเป่าเฮาเป่าหมอแค้นเฮาเป่า เป่าเฮาเป่าหมอแค้นเฮาเป่าเอาไอ้คนนางเจ้าเหลียวแม่นดมหำต่อไปนี่สิลำบาดสั่งเทียมแม่สีพันดอนสับแน่จังไฟฟังดีลำนันนาวาดนางละมาที่เดินดุงพงป่าหาหัวมันจนว่าขามโคกขามเขามือหนึ่งนั้นมือหนึ่งถือกระเซ้าเขาคงเดินดันอัศจรรย์นางขามผู้เขาดันดวนแล่เห็นดวนดอกไม้เจ้าไผ่กวงลงไปไผ่กวงลวงไป เอาล่ะคุณพ่อมันก็เป็นธรรมดาล่ะเพิ่นว่าธรรมดาล่ะกิริยาย่อมบอกชาติมันละญาติบอกสกุลหบคนดีย่อมมีสีแก้ตัวแม่นบ่พอหบคนชั่วจับปราชัยน้ำใจใสเพราะกันกองสมองใสเพราะความมันบ่หวาดวันบ่กลัวอายศึกษาหลายก็ย่อมมีความรู้ปัญญาปูขาดสินธรรมเพิ่นว่าเป็นนี่บ่ลำบ่ให้มาคุยโม่ก็เบาเพราะว่าตนดีบัดความรู้ก็บ่มีพ่อกาหางอึงซาบอนได้ดอกพ่อใหญ่อันความรู้หมอลำก็ได้หาแนวปัญญาหมอลำก็ได้ซื้อแนวใดคือกะหาว่าความจากะได้ซื้อไก่ได้ราคาดมตามจิตผู้สิไก่ตามใจผู้สิป่วยพี่ชัยลำตามจิตผู้สิเบาตามเจ้าผู้สิจ่าตามจิตผู้สิกองตามก้องผู้สิเก่าบ่ได้จำจ้องหนาวคือกวนบานแหกหน้าแล้วแต่ปัญญาใส่ไผมันแล้วแต่การฟังลำคือกันละพ่อใหญ่การฟังลำคือกันละแม่ใหญ่คือกับเฮาสารหวิงกันเฮาสารหวิงเฮาบ่ได้เอาแค่กันเฮาสารแหเฮาบ่สอดยัดไว้มันสิยุ่มเข้าใจกันมันนี่กะจังสันแล้วไปแล้วแต่ไปเป็นบ่ได้เสียนลายมือดพญาสารอ่าง สารอ่างนาบางคงหูนักเบาเขาเลียงการพังลำนี่ก็แล้วแต่เสียงไผผู้ข้อทรงให้สัทธาไทยกบาดีและประกอบหน้าที่มารยาทการแสดงอีกทูตีจัตวาอีกทูลงบางเฉบาชมเชยจะบาเจ้าบาเชยหลักชาติไผบ่อาจสิหูสู้ส่วนสนนี่ละพ่อใหญ่นี่ละมันเป็นเบื้องต้นเชื้อชาติชาวไทยอันละผู้ใดมาสอนสอกซ้อนลำสึงลำสึงขันรับถึงแนวนี่คะแนนดีบาเก่งเป็นโตเก่งหนึ่งแล้วไปแถวนี้ซื้อดังไปแถวนี้ซื้อดัง ยกนี่มันยกที่สองต่อร่องกันเข้ามาเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะพี่น้องบ้านของเฮาโอ้ยสาวสงบสองตอนนั้นจังไดมาอุ่มสุมอุ่มสุมเป็นตาตุ่มลูกดีเป็นตาตีลูกไห้เป็นตาหงายลูกไว้เที่ยวไงแต่พอมันคนน่ะ ฟ้อนใส่เถื่อหอดเบาได้แม่เฒ่าหมอลำสมแล้วเฮาจังได้พอกันเนาะเอ้ยดีอกดีใจขอบบุญขอบคุณเด้อหมอลำมื้อนี้ฝากไว้น้ำพ่อน้ำแม่หมอลำสิดีได้ขึ้นอยู่กับผู้ฟังเด้อต่อพ่อต่อแม่เด้อหมอลำสิดีได้ขึ้นอยู่กับผู้ฟังหมอลำสิดังได้ขึ้นอยู่กับผู้เสียกองสิดังเองเป็นไปบ่ได้มันผิดที่ประเพณีมิฉะนั้น10บ้านซา5บ้านลืออภิชัยใจดีสาวสงบดาวดวงไม้มาบ้านน้องไส้ของเฮามื้อนี้เทื่อนี้เที่ยวนี้จักสิเป็นซาวาหรือสิเป็นซีวีหลับล่องห้องตนหลับล่องห้องข้อบ่ได้เด้อพอเด้อขันมือจังหนึ่งถือกมือมันดีดี ปานฟ้าสิแตกคุณละทอแม่คุณแม่เจ้าภาพเฮาคันมือใดมันแหกแหกปานหมาน้อยข้าลงสีมิฉะนั้นล่ำมือนี้กะบ่รับล่องตนเอาแต่คนฟังเป็นเพิ่นว่าดีกะบุญล้นเพิ่นหลุดตูนเพิ่นกะยองเพิ่นสั่งผมเพิ่นกันดาแล้วแต่พวกศรัทธาเพิ่นสิย่อและยองหมอลำนี้แม่นบ่ตี การทั้งลำบานีมันยากตัวดอกคาลับมือจังหนึ่งลำขึ้นกับพ่อฟังว่าหยังกะเกินคล่องเจ้าของฟังเจ้าของกับพ่อว่าอยากให้ท่านดีใจว่ามัน มวน มือจังหนึ่งกะหัวคิดด่วนด่วนความเบากะบ่มีมือได้เป็นจังสี่นี่ปานว่าดอกข้อมาปานข้าว่าข้อปิดปิดเปเปเสียงเปเป็นเวเวแวแวเสียงแวแวเทิงบอกของพ่อใหญ่เอ้ยมือจังสั้นอยากปาดข้อเจ้าของมือได้เป็นจังสั้นอยากฟันทิมเจ้ามามา มือจังหนึ่งซ้ำผูกข้อหมาขานี่ปานว่าดอกควายหัวมันยากตัวดอกคาลับแตงเอาบ่มีใดพันคือเหล็กคือไม้คือกองบ่มียากถากออกทิมนอกกะได้อันมันใส่ นั่นบอนดีผู้ฟังเอ้ยโอ้ยน้อยละนา เอาละฮะนี่ไปสิลูเลือกซึ่งนักปราชญ์บัณฑิตกะมิติดมีค่าสิไปสร้างอย่างใดซื้อวันแล้วว่าใจคนนั้นสมาปีปีนไปบอนใดดีจำเอาบอนบ่ดีละทิมไปนาสิบาหยังมือนี่ตั้งมาฮอดมาถึงให้เจ้าลืงเรื่องคิดมวนงานวันนี้หมอลำดีมาแล้วอย่ามีแซวมีโหฟังกันอย่างโกโก้สิลำให้อย่างสบาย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  คนฟังก็ฟังให้สบายพูดแล้วเฮาฟังแบบสบายใจเลยหมอลำรุ่นนี้บ่มีได้แลน สบายสบายสบายหมอลำก็ลำให้สบายในมือนี้ขอโทษเด้อน้องไอพ่อแม่ทั้งหมดผู้ที่มาฟังลำแข่งขับประชันนั้นจังนั้นเหลือว่าการลำนั้นมันบอกคือกันดอกบอกไปคนละกรรมดีแท้ต่างกัน รับสมัครหางเครื่องเอาตั้งแต่90 ปีลงมาบัดนี้เฮา <laughs> จักปีละอีพ่อ <laughs> ขอบคุณขอบคุณคณะเจ้าภาพขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่หนองไซ พี่น้องตำบลดงอีจานของเฮา แต่เป็นสาวคือสิบ่มีผู้ใดต่อสาวหนองไซ ครับ จังสิละงานจังมีสีสันเนาะแม่ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆได้แม่เฒ่าเด้อ ครับ สวัสดีกะแม่นละพี่น้องพี่น้องพญาลุงตาผู้ดันเดิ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 นที่มาหาฟังลำต่ำสูงลุงป้าโชคดีเนาะจังได้มาเห็นหน้าบุญพระราชาตากะสิได้มาความบุญความหัวหาเด้อแม่นจังพ่อ จังพอมาเห็นหน้าพบกันหมายความว่าคณะญาติทุกสั้นทุกสั้นคอยอยู่สบายสุขเป็นจังใดขันสัทธาบ่มีโลกาถูกคอยสบายดีทวนไปกันทำสวนไปกันทำหัวทำหัวหัวปีดีบ่พวกพ่อแม่พี่น้องสบายบ่พ่อลุงฝูงพ่อห้างกะแม่นพ่อหมายพ่อหมายมีเมียไม่เลยยังครับปานใดเด่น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 นอปานใดเด้แม่นละสิลับ สิลับคู่ข้องมาสอนกินละร้อนห่างใหม่ผัวตายถิ่มปล่อยยังคอยเลี้ยงลูกน้อยสบายมันอยู่ดีในที่นี้สิมีครูหรือยังใส่ละคนโสดอยู่ใส่คนโสดส่งเสียงหน่อยจ้า โอ้ยได้เมียลอยเอ็ดบ่ดอคอยที่บ่อยู่หนองไส้ตำบลดงอีจันนี่แต่ ในทินนี่สิมีครูหรือยังนั่งนี่เป็นแถวแม่นทั้งยืนทั้งยืนใส่กระปุกทุงเท่าว่าจะได้ทั้งเจ้าสบายดีคุณสุยางป่านใดนอสิแต่งงานรับสู่กินเลี้ยงหมูฝูงหรือสีมัวหันแต่ยุงกุ้มโศกหัวอกบ่ท่านตุกลงใจแกไปหมกไว้ไว้ฟังไปกะแม่นทั้งหน้าทั้งหน้าหาแม่นมีขาถึงสิกันสันบอกให้น้องเว้าหวานดูอีกกับท่านเด้อแม่นผู้ลูกผู้ลูมีเกียรติศักดินาท่านอาจารย์นี่แม่นคุณครูคุณครูบอกคุณนายพร้อมจะหอมจะทางทำงานมันเกณฑ์เงินเดือนพวงกระเดือละแม่ละเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นทวีขึ้นเลื่อนหลังอีกกับนมเด้อแม่นพวกเพื่อนพวกเพื่อนเป็นโสดทั้งหลายยังสบายดีครับสภาพจนดีล้นพัดปุงคนเฒ่าชราการเฒ่าแก่เป็นจังใดพวกคุณพ่อเป็นจังใดพวกคุณแม่การเลี้ยงไม่เลี้ยงมอนนอนตื้อมาจังใดเด็กน้อยนั้นคือผู้ใหญ่อนาคตอุตสาลียนกับแม่นเอบีเอบีละหมูอยู่ในนมสมัยสาวเสือขมัยเดียค่อยคูอีกกับทางแม่นคุณหนูมัธยมสี่หาหนูจาก็สบายนั่งนันเด้อเป็นแถวไส้ไล่ไส้ไล่หัดสมิตาวานเลี้ยนหางานนี่แม่นหาเงินนะหาเงินจากเขาเดินหาสู้พวกคุณหนูนี่แม่นพวกเต่าพวกเขาอนุบาลเขียนอ่านอนุบาลปั๊มพอไปจับมาไว้สู่คนจำผมไว้ละผู้ซื้ออภิชัย ขอบคุณครับ ว้ยไทเฮียนใดนี่มาผู้ดีปล่อยลอยอยู่แต่ ว่าเจ้าไหนแม่เฒ่า อาบมักสาวเฒ่า ผมบ่ค่อยมักบันไดดอกผู้สาวซ้ำน้อยย่านเสียเงินมักผู้เฒ่ามีแต่ใด <laughs> จำผมไว้ละผู้ซื้ออภิชัยอย่าลืมผมเด้อครับต่อไปภายหน้าท่านไปมาในแม่นเชิญเยี่ยมเชิญเยี่ยมโพชัยผักแม่บอดเป็นฟ้าแหล่ๆเข้าไปแม่แหว โพ ขออนุญาตใส่นี่ซะก่อนเนาะ สาวแหล่มักสาวเทา <laughs> ปัจจุบันหมอลำรุ่นนี่มันพากันร้องเพลงเป็นบ่ปัจจุบันเนาะ <laughs> ครับ เหลือใจแขนหาแฟนกับบ่มี มาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มสำนี้ คนหักอยู่สายเงาใจเต็มที่หนาวมาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งคนใด บุญบ่ละให้หมายไว้ก็บ่ได้ จากใต้จะรดเนื้อรดเบื่อเหลือใจ หาแฟนบ่ได้เลยเปลี่ยวใจนอนแรง เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเท่าอาหาอยู่เจ้า60ปลายไปยังแหงงามสับเท่าสาวเจ้าปากแดงแหงยามน้องแต่งเสน่ห์แหงแท่งใจ สาวสำนี60 ปีแม่ยังจูบหากได้พบแม่ตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวใด บุญพลาอายถึกใจคักมักผู้สาวเท่าหน้าห้านเด้ ห่างหรือมาอายตัวอายจะหมายเอาคงสุขแสนแม้ได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา นำพาให้เฮา ลงมักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงอกแตกตาย ขอเสียงสาวๆที่ไม่ยอมแก่หน่อยครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขนี่แม่แล้วว่าแต่ว่าเอวแม่ยังดีอยู่ด้วยลูกหลามาสั่นเหมือน เอานักดนตรีกับมาตั้งใจตีแต่เดี๋ยวนี้ป๊าดบ่อเงินบ่อคำหนองไส้เดี๋ยวนี้เห็นมาเอาสักก่อน เพิ่นบ่ฟ้าวดอกนี่ล่ะบ่อเงินบ่อคำเนี่ยไหลมาเรื่อยๆโอ้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมียิ่งให้ยิ่งมาเด้อพี่น้องหนองไส้เด้อกินอย่าบกจกอย่าลงอย่าได้บกเขินหาดอย่าได้ขาดเขินว่างให้เจ้ามั่งมีเงินล้านมีเงินแสนลังเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าสุคนเด้อ เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเท่ อายุเจ้า40 ปลายไปยังแหงงามสำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แหงแทงใจสาวสำนี40 ปีน้องยังจบหากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใดหุ่นพลาอายถึกใจคักมักผู้สาวเท่าน้องไส้เด้ ห่างหรือมาอายตัวอายจะมาเอาคงสุขแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนานำพาให้เฮา ลงมักสาวเท่าบ่ได้เจ้า คงอกแตกตาย หางเคียงทางผุ่นคือไปเต้นอยู่ไกลแท้เนาะ ยับเข้ามาทางหน้าเด้อผู้สาวเด้อ ได้มาพบคนงามซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนะพร้อมเปล่งสีไอ้ก็ฝากฮักน้องปากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความฮักให้สดใส ย่านแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือตีว่าอายยากจนนะคนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอ แต่งค่าดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ สาวแหล่น้องไส้ส่งเสียง เฮ็ดปานคอนเสิร์ตไว้เนาะ ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนะพร้อมเล่งสีไอ้ขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายหนีจากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหักให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ หรือที่ว่าอายยากจนนะคนบ่ มี อายจะหาเงินทองมาขอ แต่งผ้าดองแพงอายพร้อมจะไปขอบอกให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์ หางเคียงเมียเราไปหางเคียง โอ้ยมาเต้นบ่ปากบ่ติงแต่ตั้งใจเต้นคักแน่ปันรับจ้างเกี่ยวเข่าบัดนี้หางเคียง ครับเอายาวเข่าบุญบัดนี้เฮา จะค่อยว่ากันเนาะเรื่องเพลงเนาะ บุญคือขาวคือสะอาด บาปคือตูกำดำมองบุญกิริยาวัตถุสามตามประเด็นชัดเจนเห็นแจ้งเมื่อนี้พี่น้องคณะเจ้าภาพของเฮาสร้างน้ำทำบุญได้ลูกหลานหมอลองหมอลำมาเติมไต่ตะเกียงเติมเดือนหงาย เอาละฮะนี่อันนี้ฟังเอาไว้หญิงชายทุกท่านประเพณีเหตุบ้านเฮานั้นแต่เดิมเมื่อนี้ศรัทธาเริ่มสร้างก่อทำบุญศรัทธาเริ่มสร้างก่อทำบุญสลาทุนปัจจัยแต่งทานวันนี้ทำความดีเอาไว้บ่เสียหายดอกทานช่างพี่น้องเพื่อนบ้านได้มารวมความกันมือนี่นั่นทุกท่านคงเห็นตอนกลางเว้นขันมนต์พระเทศนาสอนซีกลางขึ้นมีขันหมอลองหมอลำขับกอมแฟนมานี่แม่นนั่งหลอมนั่งหลอมมาซ่อมท่าเบิ่งกันหมอลำนั่นสองไฟเสียงดีโตว่าที่ เสียงก่อนบอลเลียนมาได้สิลำไว้ ลำซาบาดจังหวะลีลาขบาดเต้นบาดยางบาดยางบาดยางบางลงกูหวย เฮ็ดให้สวยกะเด้อแม่นให้โก ให้โกว่าโชว์ให้เปิ้นดูด่านทั้งภูมิความโลภไปทางโลกทางธรรมพร้อมทั้งคำบาลี บาลีที่พระองค์สอนไว้สอนน้องให้ไปทำมาดีทุกอย่างรักษาศีลกินท่านเป็นสะพานข้างหน้าเอาไว้ใหญ่หลวงย่ำนี่เฮาลาภาพล่วงได้เดินไปสวรรค์ด้วยผลทานนอแม่นเฮาทำสร้างแปลงเอาไว้มีน้ำใจเหลือล้นบาเช้าไทยถูกทานหวังสวรรค์มีลาภานาคตข้างหน้าเฮาสิได้อยู่ดีบอกให้พอแม่แม่เพิ่นละบาบุญบุญนี่วาสนาไผมีสร้างไว้แต่ก่อนการอยู่กินเด้อแม่นหลับนอนจะอำนวยให้เจ้าเอาไว้อย่างสบาย ไผละผู้ทำขันบาปให้บาปให้ความสวมัวหมองผิดทำนองห้องทำบาปกับมาน้ำต้องตกลงไปเนาะแม่นในห้องมาในห้องอเวจีหม้อใหญ่ไฟเผากายเด้อแม่นจุดใหม่จุดใหม่หลังเนื้อเปื่อยพังไฟหน้าลูกกาบ่ยัง บ่ยังจูดจีเผาล้นย่ำเป็นคนกับบ่มีความสุขถูกลายเอาให้ไฟในใจเด้อแม่นเผาใหม่เผาใหม่พังมาไล่จูดจีนั่งอยู่ใส่เด้อแม่นละกะฮ้อนนอนอยู่ใส่เด้อแม่นละกะเอาอมกะเอาขึ้นเขาแม่นบ่ลงแม่นละสิไปอันอยู่ซนอยู่ซนหนแห่งทางใดไฟในใจน้อแม่นยังมี บ่เย็นลงได้กะน้ำเผาใหม่กายใจเฮาตลอดจนชีวิตบอดป่วยขั้นตายทิ่มว่าบ่เหลือ หางเครื่องสวดๆให้เจ้าของสะก้อนบัดเนี่ย แม่ คือสักไม่คนเท่าเมียใหญ่ๆจังสันเนาะ มีแตายาวมันบ่ล้ำจักเที่ยพันสิว่าอีแม่หรือแม่นเล่าหนาวบ่เนาะ สร้างน้ำทำบุญ บ่มีไผเอื้อเฟื้อจะเห็นแก่ตัวตนลายเด้อ คิดเบิ่งสังขารคนบ่เที่ยงตรงคงที่ให้ทำความดีไว้บ่เสียหายดอกผมวาง ให้จำศีลภาวนาให้ทำทานหวานไว้ บุญสิได้แม่นซอยสู้บุญสิน้ำซอยอยู่สู้ซอยบ่มีจนยามเป็นคนเฮาก็มีความสุขบ่ทุกข์กายหายหอนสนุกนอนสนุกเล่นเอ็นกายหายห่วง บัดยามลาขาบลวงก็ไปขึ้นสู่สวรรค์คุณความดีเท่านั้นสิกุมเหลื่อมบ่จางหายยามเฮาตายรับขันกะซอยสู่ปกปองสีดำของคอยท่าพลามีสีสองขึ้นสวรรค์ของน้องไปคองทาง อยู่วิมาน ผลทานนางอำ โอ้ย โอ้ยละนา นี่ละเหตุนี่ละที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาเพิ่นจังได้ตรัสว่าให้เฮาชาวพุทธมามกะรู้จักการสร้างน้ำทำบุญเพราะว่าสังขารสังขาราของคนเฮาเป็นของบ่เทียงบ่แต่บ่แน่บ่นอนแม่นบ่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่า10 ปีอาบน้ำกะบ่หนาว20 ปีเล่นสาวกะบ่เบื่อ30 ปีนอนหูเมื่อก่อนไก่40 ปีไปให้มากกะทอดขา50 ปีไปหน้ามากกะทอดแข้ง60 ปีเป่าคุยกะบ่ดัง70 ปีตีละครั้งกะบ่มวน80 ปีความหนวกดวนเข้ามาหูแม่นบ่ทอพอ90 ปีลูกหลานมาดูไอ้ต่อคืออีพอถุนของเฮา100 ปีเข้ามาเห็นแดดออกผัดว่าไฟสิไหม้บ้านไหม้เมืองเอาน้ำมามอดตะแม่สู ผัดว่าคนเฮาเนาะเท่าแล้วจำหยังบ่ค่อยได้ลืมหน้าลืมหลัง110 ปีเขามาไข่บ่ไข่กับพ่อตาย120 ปีเขามาตายบ่ตายกับพ่อทิมเป็นจังไดว่าสังขารนี้สังขารา